วันนี้ก่อนเลยค่ะ
ก็รู้สึกดีใจค่ะ วันนี้ก็เปิดตัวแล้วอย่างเป็นทางการค่ะ อยากให้ CHUANGAsia เป็นที่รู้จักไปกับทุกคน อยากให้เอ่อเด็กประเทศไทยเป็นที่รู้จักไปอย่าง international ด้วย
เราแบบว่ามีความคาดหวัง กับวันนี้เราเห็นเด็ก ๆ แล้วเนาะ เรามีความคาดหวังยังไงบ้างกับการแข่งขันครั้งนี้
หนูมีความคาดหวังยังไงบ้าง หนูมีความคาดหวังว่า หลังจากทุกๆคนได้ดูรายการนี้ หรือเด็กๆที่ได้ดูรายการนี้เนี่ยจะหลุดกรอบจากคำว่า standard ไปว่าเฮ้ย การเป็นไอดอลมันต้องเป็นอย่างนี้นะ การที่เราต้องเราเป็นไอดอลต้องร้องเพลงเก่งต้องหน้าตาสวยแบบนี้ หรือว่าต้องเป็นแบบไหนที่เขาวาดเอาไว้อะค่ะ หนูอยากให้มองว่าเราลองมามองที่ตัวเรา เราชอบอะไร ดึงสิ่งนั้นออกมา ดึงความเป็นตัวเราออกมา นั่นคือสิ่งที่เราต้องการจากรายการนี้จากเกิร์ลกรุ๊ปกลุ่มนี้ค่ะ อยากให้ทุกคนเป็นตัวเองใช่
ความรู้สึกแบบบรรยากาศตอนที่แบบได้ย้อนกลับไปตอนที่เราได้อยู่ในรายการ อะไรงี้บ้างไหมคะ?
ความรู้สึกที่ได้ย้อนกลับไปในรายการ
คือแบบว่าพอแบบได้เข้ามา เพราะว่าอันนี้คือผ่านไปแล้วเนาะ
ค่ะ
เออ ได้แบบว่ารู้สึก รู้สึกตอนที่เราแบบได้แข่งขันอะไรขึ้นไหม?
ก็หนูนึกถึงตอนที่หนูไปแข่งขันเมื่อสองปีที่แล้วค่ะใช่แต่ว่ามันต่างกันนะตอนนั้นหนูไปในฐานะคนที่เข้าเป็นผู้เข้าแข่งขันใช่แล้วก็ไปในต่างประเทศเหมือนกันแต่ตอนเนี้ยมันมาที่บ้านเราแล้วใช่หนูรู้สึกว่าปีนี้เด็กๆค่อนข้างโชคดีที่แบบว่าเราไม่ต้องแบบไปไกลเด็กไทยนะคะไม่ต้องไปไกลไม่ต้องแบบว่าไปลำบากมากถึงที่นู่นภาษาอะไรใดๆอะไรเงี้ยเดี๋ยวนี้เขาก็มี translator แล้วซึ่งหนูรู้สึกว่าโชคดีมากๆที่เขา open และเปิดรับมากขึ้นค่ะ
แล้วแบบว่าพอเห็นเด็ก ๆ เนี่ยรู้สึกหลากหลาย มีแบบ เรารู้สึกว่า เฮ้ย คนแบบเด็กยังไงที่จะแบบดึงความโดดเด่น เพราะว่าคนเยอะมาก ทำยังไงจะแบบดึงความโดดเด่นตรงเนี้ยออกมาให้แบบเป็นที่สะดุดตาได้
หนูรู้สึก
เคล็ดลับ เคล็ดลับอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เคล็ดลับ ก็ยังพูดคำเดิมว่าคือต้องเป็นตัวเองค่ะ เนยรู้สึกว่าสิ่งเดียวบนโลกนี้สิ่งที่วิเศษที่สุดบนโลกเลยคือความเป็นตัวคุณนั่นแหละ แค่เป็นคุณมันก็ไม่เหมือนใครแล้วเราอยากให้หาเฮ้ยว่าเราชอบอะไรเราชอบร้องเพลงแนวนี้นะเราชอบสีนี้นะหาสีในตัวคุณนะคะแล้วมันก็จะผสมผสานออกมาได้แบบอย่างสวยงามใช่
เนเน่คิดว่าพอมาเป็น mentor เนี่ยเราต้องมีความแบบความดุมากน้อยแค่ไหนไหม อะไรอย่างเงี้ย
เน่คิดว่ามันไม่จำเป็นต้องดุใช่เรารู้สึกว่าเรามาในฐานะคนที่อยากจะ support เขามาแชร์ประสบการณ์ของตัวเองที่ เคยฝ่าฟันมาทั้งสิบปีในวงการบันเทิงหนูว่ามันช่วยน้องๆได้แน่นอนหนูเลยคิดว่ามันไม่จำเป็นต้องไปดุเขาให้เขาเสียกำลังใจอะเน่รู้สึกว่าเขามาถึงบ้านเราเพราะว่ามันมี international fan ด้วยค่ะมีคนที่มาจากอินเดียอินโดนีเซียมาหลายประเทศมากแค่มาที่เนี่ยนอกจากเรื่องภาษาที่เขาต้องฝ่าฟันอะมันกดดันนะคะตอนการแข่งขันอะเราเข้าใจแล้วรู้สึกว่าอยากจะ support เขามากกว่าเพราะว่า part ดุเนี่ยก็จะเป็นพี่ๆ mentor คนอื่นไปแล้ว <laughs> ใช่ <chuckles> เขาก็จะสอนในเชิงเทคนิคหรืออะไรต่างๆเงี้ยหนูก็จะให้คำแนะนำในเชิงเทคนิคบ้างแต่ว่าจะไม่ได้ไปไปกดให้เขารู้สึกแย่กับตัวเองอะค่ะรู้สึกว่ามันต้องแบบมั่นใจในตัวเองใช่ self esteem สำคัญ
เทคนิคพิเศษที่เรารู้สึกว่าเฮ้ยมันต้องมาจากเรานี่แหละที่เดี๋ยวเราจะต้องแบบว่าส่งต่อให้น้องๆอะไรเงี้ยคือในส่วนไหนบ้างคะเนเน่
สิ่งที่หนูอยากส่งค่ะสิ่งที่หนูอยากส่งต่อให้น้องๆเลยคือหนูอยากแชร์หนึ่งสิ่งเลยที่หนูประสบพบเจอมาคือหนูเป็นคนธรรมดาเนี่ยแหละหนูไม่ได้เป็นนักร้องที่ร้องดีที่สุดในประเทศหนูไม่ได้เป็นแดนเซอร์ที่ดีที่สุดในประเทศไม่ได้เป็นแรปเปอร์ที่
อา
แรปได้แต่สุดท้ายหนูพยายาม fight ให้หนูยืนอยู่ตรงนี้ได้อะมันคือความเป็น normal person อะที่เรามีความฝันเดียวอะและหนูอยากแชร์ตรงนี้ว่าใครๆทุกคนก็เป็น star ได้ใครๆทุกคนก็เป็นดาราได้ใครๆทุกคนก็เป็นไอดอลได้
มันเหมือนเป็นแชร์ความเชื่อมั่นกับประสบการณ์ของเรา
ใช่เพราะเราเห็นฝันของเราชัดเจนอะค่ะใช่
คือจริงๆคนเข้าแข่งก็คือไม่จำเป็นจะต้องมีแบบที่เทคนิคที่มันเป็นแบบหรูหราหรืออะไรยังไงเลยใช่ไหมคะ
หนูว่าการเรียนเทคนิคมันคือส่วนหนึ่งแต่สุดท้ายแล้วอะสิ่งที่เราอยากเห็นในตัวคุณน่ะมันคือความเป็นคุณออกมาแค่นั้นเองอย่าไปคิดมากอย่าไปคิดเยอะเพราะมันมีน้องๆหลายคนนะที่แบบเฮ้ยเรากังวลมากเลยนะแบบเฮ้ยเราจะต้องเป็นยังไงดีเราอยากเป็นแบบเขาหรือบางทีเราก็ไปเลียนแบบเขาจนเกินไปเรารู้ว่าเราต้องทำหน้าอย่างเงี้ยอะ
อา อา
แล้วเราก็จะเราดูน่ารักแต่มันอาจจะไม่ใช่มันอาจจะแบบธรรมชาติที่มันสร้างใช่เอาเสน่ห์ออกมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะเมื่อกี้ตัดออกได้ไหมคะ <laughs> โอเค
เอาเสน่ห์ออกมา <laughs> ไม่เมื่อกี้ก็น่ารักอยู่น่ารักอยู่แล้ว
โอเคโอเค โอเคก็แค่อยากให้เป็นตัวเองอะค่ะ
อาฝากให้กำลังใจแล้วก็ฝากที่คนมาแบบเชียร์
ค่ะก็อยากฝากให้กำลังทุกๆคนนะคะให้กำลังใจน้องๆที่มาประกวด CHUANG Asia ด้วยน้องๆทุกคนมีความสามารถมากแล้วก็ปีนี้เนี่ยรู้สึกว่าเห็นอะไรมากๆในในแบบเพราะมันมาหลายประเทศด้วยค่ะมันเลยเอานำความสนุกของประเทศนั้นมาสู่เราหรือแบบอย่างอินเดียอย่างเงี้ยเอ้ยมัน spoil ไม่ได้มันมีหลายประเทศมากที่แบบสนุกสนานนะเขาเป็น culture วัฒนธรรมมันคือการแชร์วัฒนธรรมอะค่ะแล้วหนูรู้สึกว่า music มัน no boundary มันไม่มีกำแพงเราแค่ feel ไปกับมันรู้สึกไปกับมันแล้วมันจะสนุกสนานมากค่ะก็อยากฝากทุกๆคนให้มาติดตาม CHUANG Asia ปีนี้นะคะค่ะ
ที่ถ่ายทำไปแล้วเนี่ยความสนุกเข้มข้นเราให้สักกี่คะแนนดี
หนูให้ประมาณมีมีเกณฑ์คะแนนค่ะ
อะร้อยอะ
ให้ร้อยหนูก็ให้ประมาณเก้าสิบสิบคะแนนพี่เป็นเพื่อแอบดุไปนิดนึง <chuckles> หลอกเล่นหลอกเล่น
<laughs> แสดงว่ามีคนดุจริงๆใช่ไหม
เขาเขาเขาไม่เชิงดุหรอกหนูว่าเขาให้คำแนะนำในเชิงเพราะว่าหลายๆคนเขาก็ผ่านประสบการณ์การ
ที่ไม่ใช่เรา
training มาที่แบบว่าถูกหลักถูกอะไรอย่างเงี้ยมาค่ะเขาก็แนะนำน้องๆให้ส่งส่งเสริมน้องๆให้ไปในทางที่ถูกมากขึ้นมาปรับใช้ให้ดีขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาไม่ใช่เชิงดุแบบดุจนใจร้ายไม่ใช่ค่ะ
อา มันก็จะเสียงดังกว่าเราใช่ไหม
ใช่หนูจะเป็นให้กำลังใจน้องใช่หนูจะเป็นให้กำลังใจน้อง
อา อัปเดตงานเรานิดหนึ่งค่ะเนเน่
ค่ะค่ะตอนนี้ก็เดี๋ยวจะมีเอ่อ Live House ที่เซี่ยงไฮ้วันที่ยี่สิบสามนี้เลยนะคะแล้วก็เดี๋ยวจะมีเอ่อรายการช่วงเนี่ยแหละค่ะที่จะ on air เมื่อกุมภาใช่
อันนี้ถามหน่อยเห็นแบบเหมือนเราเคยพูดว่าด้วยความที่เวลาเราออกเพลงมาเราไม่ได้สนใจเรื่องยอดวิวมากนั อะไรอย่างเงี้ย อา ตรงนี้นี่คือความคิดของเรานี่คือยังไงเอ่ยในส่วนของ
จริง ๆ อันนี้ก็สามารถแชร์ไปถึงน้อง ๆ ที่ดูอยู่ได้ด้วยนะ เพราะว่าเรารู้สึกว่าโลกปัจจุบันน่ะมันเร็วมาก มันมีโทรศัพท์ มันมีอะไรที่มาดึงเราให้แบบไปสนใจ เราอยากจะดังจังเลยอะ ทำไม follower เราน้อยจังเลย นี่รู้สึกว่าตรงเนี้ยมันจะทำให้เราเสียตัวตนเราไป
อืม
ใช่ หนูเป็นคนที่ปล่อยผลงานมา หนูทำตามความรู้สึกหนู หนูปล่อยเพลง จะปล่อยสุนทรภรณ์ก็ปล่อย มันคือ feeling เรา ณ ตรงนั้นในการเขียนเพลงอะ เออ มันคืออาหารที่เราอยากเสิร์ฟให้คนกิน อะไรอย่างเงี้ย ใช่ ถ้าเราเสียตัวตนเราไปอะ แล้วคุณมันจะอยู่ตรงไหน
คือไปเหมือนโฟกัสคนละที่ใช่ไหมคะ
ใช่ ใช
ไปโฟ่กัสเรื่องแบบความแบบตอบรับอะไรใน ใน Social
ไม่ ส หนู หนู หนูแทบจะไม่ค่อยอ่าน feedback เลยค่ะ หมายถึงแบบไม่ได้มาสนใจมากว่า feedback จะดีหรือไม่ดี แต่หนูมีความสุข ณ ขณะทำอะ หนูเป็น being the best version of myself อะ เออ ใช่
แล้วตอนนี้ความสุขของเราอยู่ที่อะไรอีกบ้างเอ่ย ในปีหน้าที่เราเตรียมที่จะมอบต่อ
เยอะแยะเลยค่ะ มีเพลงค่ะ เออ ปี ปีหน้ามี project เยอะค่ะ ที่แบบว่าหนูยังไม่สามารถปล่อยมาได้ แต่ว่ามัน มัน มันสนุกสนานแน่นอน มีทั้งเพลงหรือว่า เอ็ม วี อะไรต่าง ๆ ทั้งไทยด้วย อังกฤษด้วยค่ะ มีอะไรน่าทำเยอะแยะ มีทั้ง festival ด้วย ใช่ ที่จะไปเล่นในต่างประเทศ
แฟนๆชาวไทยจะได้เจอบ่อย ๆ แล้วไหมเอ่ย
อะไรอย่างงี้ คะ
แฟน ๆ ชาวไทยจะได้เจอเราบ่อย ๆ ไหมคะ?
ก็คิดว่าน่าจะได้เจอบ่อย ๆ ค่ะ
โอเค อะฝากให้แบบว่าอวยพรแล้วกันนะคะ
โอเค
คริสต์มาสปีใหม่
ค่ะ ก็ฝากอวยพรปีคริสต์มาสปีใหม่พี่ ๆ สื่อมวลชนทุกคนนะคะ แล้วก็คนที่ดูอยู่ทางบ้านนะคะ ก็ขอให้มีความสุขมาก ๆ แล้วก็ฝากติดตาม CHUANGAsia ด้วยนะคะ ในปีหน้าสนุกแน่นอนค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ